โอเค จะต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Save Tech Cat Save Tech Cat ให้ได้ เออ AI เกมนี้ทำไมมันโง่จังวะ เข้าใจเลยทำไม AI เกมนี้มันโง่ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ Tech Cat ถ้างั้นเรามาทดสอบ IQ ของ AI กัน จริงๆนะ AI เกมนี้มันค่อนข้างจะโง่เลยแหละ ไม่นะ Tech Cat AI โคตรโง่แทนที่จะเลี้ยวมาตรงนี้อะ เห็นไหมเมื่อกี้ช่องว่างอะ โอเค ต่อไปด่านที่ 4 คราวนี้จะเล่นแบบจริงจังแล้วกัน ตกน้ำเลย Tech Cat เย้ <laughs> ตูจะไปดีใจแบบไปว่าแพ้ กลมๆเป็นไข่ เกมนี้บอกเลยว่าเล่นง่ายมาก ผมว่าด่านต่อไปจะยากขึ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> ยิ้ม ยิ้มกระชากใจ เฮ้ย พี่ตู่ เราจะต้องทำยังไงอ่ะ อันดับแรกเราจะต้องปิดตรงนี้ โอ้ ไม่นะ ฉันมองไม่เห็นน้ำจริงๆนะ จริงๆ โอเค แค่จะต้องปิดกั้นน้ำใช่ไหม เออ โอเค เหมือนเราจะต้องสร้างเขื่อนนะ โอเค เทคแคร์ ฉันไว้ใจนายได้ เหมือนนายไม่ตาย เพราะกับรอยยิ้มกระชากใจ โอ้ไม่นะ ฉันประมาทเกินไปเหรอ หรือว่า AI เกมนี้จะโง่ซะอีก โอเค ถ้างั้นเจอพลังแห่ง โอ้ นี่ฉันสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย มันคือโล่ป้องกันที่ดีนะ อย่าคิดเลอะ โอเค ปิดกั้นตรงนี้ไว้ แค่นั้นก็จบแล้ว เมื่อกี้เทคแคสไหลไปทางนั้น ต้องสร้างกำแพงวอลโลเซ่ขึ้นมา เทคแคสก็ยังโดนรัน โอเค จะต้องทำให้มันหนักหน่อยแล้ว ถ่วงน้ำหนักเข้าไป ถ่วงน้ำหนักเข้าไป เฮ้ยเทคแคสลอยขึ้น เย้ ใช่ไงเหรอ ง่ายๆก็แค่ต้องสร้างพื้น ให้มันเกาะกับตรงนี้ไว้ ในแค่นี้ โอเค แค่นี้ทำให้มันหนาๆ โอเค นี่แหละสิ่งที่แข็งแรง แข็งแกร่ง ยิ้มกระชากใจไปเลย 2 ดาวเองเหรอ โอเค โอเค เหมือนจะง่ายๆ ก็แค่ทำให้เทคแคสตกน้ำเอง ตกน้ำเลยเทคแคส โห ไม่ตกน้ำว่ะ ยิ้มกระชากใจ <laughs> โอเค เหมือนเราจะต้องช่วยเทคแคสได้เว้นเทคแคสจะไหลลงใช่ไหม เดี๋ยวเราจะช่วยนะ โอเค เทคแคสเราสร้างหนาม โห หนามอ่ะ ไม่ทิ่มเทคแคสเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ทุกคนรู้จักต้นทุเรียนไหม โอ้ ทำไม่ได้ต้นทุเรียน โอเค ต้นทุเรียน โอเค สบายสบาย เทคแคสรอดแน่นอน ง่ายๆ AI เกมนี้ยิ่งโง่อยู่ เหมือนมันดัน โอ้ แต่ยังไงเทคแคสตัวนั้นก็ตายอยู่ดี สร้างเกราะป้องกัน รับรองได้แค่ 2 ดาว แต่ก็ป้องกันได้ไง เออ อันนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ โอเค เทคแคสรอดแล้ว ง่ายๆ โอเค ง่ายๆ ถ้าเทคแคทไม่ตกน้ำ เหมือนเราจะต้องสร้างกระป๋อง เออ เรือดำน้ำไง เรือดำน้ำ เนี่ยที่ส่อง อันนี้กระจก อันนี้สัญญาณเสาสัญญาณ ไม่รู้มีอะไร โอ้ เทคแคร์ฉันไว้ใจในนาย นายรอดแล้วยิ้มกระชะใจ อึ๊บ เทคแคร์ได้ตกน้ำตายแล้วนะ นายทำให้ฉันผิดหวัง โอเค เหมือนเขาบอกว่าให้เขาวาดรูปแบบนี้ใช่ไหม ถึงแม้รูปมันจะแปะๆไปใช้หน่อย เฮ้ย มันทิ่มแล้ว มันทิ่ม รูปมันแปะๆจริงๆนะ อย่าคิดลึกกัน นี่มันไม่มีอะไร อันนี้ก็ยิ่งง่าย จะต้องเติมรูลงไปด้วย ไม่ มันคือซาลาเปา อันนี้ก็ยิ่งง่ายอ่ะ เออ แค่นี้อ่ะ <laughs> และเราเล่นเราไม่ใช่ นั่นมันไม่ใช่สมองเพียง 100% สักหน่อย เราใช้เพียงแค่ 2% เองเมื่อกี้อะ เนี่ยทำไมเทคแคท ทำไมดำน้ำนายมันดำน้ำไม่เป็นอ่ะชีวิตเราอ่ะ เติมลูกตุ้มตรงนี้เพื่อถ่วงน้ำหนัก ทำหลายๆชั้นหน่อย เออ ทำทรงผมโมนาลิซา เลดโก้โอพิงนั่นคนละเลซ่า เทคแคททำไมนายไหลอย่างนั้นน่ะ หรือนายอะหัวโล้นไม่ใช่ตามะ เอ้ย เทคแคทปล่อยพลังซุปเปอร์ไซย่าเลย เออ สู้เขาเทคแคท ป้องกันตัวเองให้ได้ เออ โอเค อันนี้ก็ยิ่งง่ายอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันทะลุมาได้อะ แล้วมันต่อยเทคแคทด้วยอะ นี่มันบั๊กอะไรกันไหนบอกว่าเทคแคทแก้บั๊กแล้วไง เอาเป็นว่าเราจะเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้ว เห็นไหมที่เคสป้องกันได้ เอาเป็นว่าเราจะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย เอาเป็นว่าเล่นแค่นี้พอแล้วกันเหนื่อยแล้วขี้เกียจบ๊ายบายใครอยากให้มีต่อก็กดไลค์กันให้ครบ 10 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อทำให้ชีวิตผมดีขึ้น